ก่อน
ฉันจะเอารูปมากดเป็นกล้องอ่ะ
เอาเต้นใกล้ๆกันหน่อยจับไม่พอ
ใกล้ๆนะ
เดี๋ยวว่ามาใกล้ๆน้องนะ
เก่งเก่งลูกเก่ง สวยสวยสวย เก่งลูกเก่งสวย เอาดูพี่เอวาก็ทำท่าแล้วเห็นไหม แน่แน่แน่เดี๋ยวดูพี่เอวาเลย ดู นี่ อ่ะ อ่ะเพิ่มพลังเพิ่มพลัง เพิ่มพลังเพิ่มพลังเร็วเพิ่มพลัง เพิ่มพลังเร็ว เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำให้เพิ่มพลัง เพิ่มพลังเร็ว อันนี้เดี๋ยวอ่ะ ไข่ไข่ เห็นไหมพี่เอวาเต้นสวย มันไปเต้นกับพี่อ่ะกินไข่กินไข่กินไข่
นะคะปีใหม่ปีต่อไปเรา มีแดนเซอร์สองคน
มันแน่นออก ยกออก เก็บเอาไว้นานไปใจที่หลอก มันแน่นออก
อ่ะพี่ไอ้น้องไอเต้นแล้ว ทำอะไรอยู่
ไอ้แล้ว ไอ้สู้พี่เอวาเร็วเร็วดูพี่เอวาเขาเก่งเลยเห็นไหม ไอ้ก็เก่งพี่เอวาก็เก่งโอ้โหเต้นสวยทั้งคู่เลย ดูดูดูพี่เขาเต้น พักเหรอพักเอาแรงก่อนเหรอ
เหนื่อยละ
หนูเก่งมากเลยลูกแบบดูพี่เขาก็เต้นสวยเห็นไหมหนูก็เต้นสวยสวยทั้งคู่เลย พี่ไหนพี่ไหนสิคะ ไปลูกไป แน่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  อืม ดูดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนหลัง แม่จับแม่จับไหน
ออก ยกออก แล้วไม่นานไปใจรอ นั้นออก ยกออก
พ่ออยู่หน้าบ้าน
มาดูเหรอ พ่ออยู่นู่นพ่ออยู่หน้าบ้าน ตาโต๊ะนั้นน่ะ ขอให้ขอให้ อ้อมอ้อม